สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมลอตเตอรี่เก่าโบราณวันที่ 18 ธันวาคม 2495 นะครับ กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกินนะครับ แคปภาพไปเลยครับ เพื่อนๆจะได้เอาไปขยายดูเองในมือถือทีหลังแบบนี้นะครับ หรือเพื่อนๆจะแคปภาพส่งเข้าไลน์ร้านกล้องถ่ายรูป และให้เขาปริ้นรูปภาพนะครับ ลงกระดาษอาร์ตมันสวยๆ จะได้เอารูปภาพไปนั่งดูในห้างสรรพสินค้าเย็นๆ จิบกาแฟชิลๆนะครับ มันจะให้ความรู้สึกว่าเหมือนเราถือลอตเตอรี่จริงๆเนาะ วันพฤหัสที่ 18 ธันวาคม 2495 ส่วนที่ 1 4 บาท ส่วนที่ 2 ก็ 4 บาทนะครับ รวมเป็น 8 บาทเนาะ เดี๋ยวมาดูว่าลอตเตอรี่นี้เป็นใบที่เท่าไหร่ สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ลอตเตอรี่ใบที่ 468,331 นะครับ เห็นไหม อันนี้คือส่วนที่ 2 ก็คือครึ่งด้านล่างนะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลประธานกรรมการ มาเลยครับ มาตรงนี้ครับ 1 วิ 2 วิ 3 วิ 4 วิ 5 วิ เห็นไหมเขาเขียนว่า 8 บาทนะครับ ส่วนที่ 2 ก็ 4 บาท ข้างบนก็เป็นวันพฤหัสนะครับ ส่วนที่ 1 จะอยู่ด้านซ้าย ด้านขวาเป็นวันพฤหัส ส่วนที่ 2 เนี่ยคำว่าส่วนที่ 2 จะอยู่ด้านขวานะครับ ซ้ายมือเป็นวันที่เนาะ กดหยุดดูภาพเองนะจ๊ะ อยากดูนานๆ กดหยุดดูเอง ดูรายละเอียดเองนะครับ ทีนี้เรามาดูตรงนี้ครับ กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกิน แคปภาพไปได้เลยครับ เพื่อนๆแคปภาพเลยครับ เอาไปขยายดูเองในมือถือทีหลังนะครับ แบบนี้เห็นไหม ปี 2495 ผลิตมามากถึง 1 ล้านฉบับแล้วครับ แต่ปัจจุบันผลิตกันที 80 ล้านใบถึง 40 ล้านใบนะครับ เรามาดูรางวัลนะครับ แต่ละรางวัลนะครับ รางวัลที่ 1 2 3 4 5 เห็นไหม มีรางวัลที่ 1 มี 1 รางวัล รางวัลที่ 2 รางวัลที่ 3 มีกี่รางวัลนะครับ กดอ่านได้เลย ขอรับรางวัลภายใน 3 เดือน สุดยอดครับ ถ้าไม่รับภายใน 3 เดือนนี่ไม่ได้นะ กดหยุดดูภาพเองนะครับ เงินรางวัลที่ 1 500,000 บาทนะครับ รางวัลที่ 3 ไม่ใช่ว่า 1 ล้านนะ มันเป็นรวมกันหลายๆรางวัลแล้วมันก็คือยอดคือ 1 ล้านนะ แต่รางวัลที่ 1 อ่ะ มันคือเท่าไหร่ สลากที่ถูกเลขท้ายรางวัลมีสิทธิ์ ดูสิครับ อ่านดูสิ รางวัล11เนี่ย ขึ้นรางวัลภายใน3เดือนด้วย โอเค มีเลขอะไรบ้าง 168,320 22 23 24 สวยมากๆเลยนะครับ ดูลายนะ กดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกินแคปภาพไปเลยครับ เพื่อนๆครับ ใต้คลิปวิดีโอที่เพื่อนๆดูอยู่จะมีช่อง YouTube รับซื้อเหรียญขายเหรียญให้เพื่อนๆกดเข้าไปเลย มันจะมีหน้าหลักวิดีโอแล้วก็ playlist ให้เพื่อนๆกดที่วิดีโอครับ กดวิดีโอปุ๊บ ไปรูดดูคลิปเหรียญเก่าโบราณจากทั่วโลก 400 กว่าคลิปได้เลยนะครับ ช่องนี้เราจะรวบรวมเหรียญเก่าโบราณหายากราคาแพงจากทั่วทุกมุมโลก มาให้ทุกท่านชมฟรีแบบไม่มีกัก และเพื่อนๆคนไหนที่กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ กดติดตามเรียบร้อยแล้วคลิปหน้าผมจะนำของเก่ากว่าเดิมโบราณกว่าเดิม หายากกว่าเดิมแล้วก็ราคาแพงกว่าเดิมมาให้เพื่อนๆได้ชมกันสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมต้องลาเพื่อนไปก่อนแล้วนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับไปแล้วนะครับ คลิปผมเน้นเนื้อเนื้อไม่เน้นน้ำนะจ๊ะ จะพยายามไม่ให้เกิน 5 นาทีนะครับ จะได้ประหยัดเวลาเพื่อนๆในแต่ละคลิปเนาะเพื่อนๆจะได้ดูคลิปวิดีโออย่างมีสาระเป็นของหายากจริงๆนะครับ ได้เห็นภาพของหายากจนครบหมดทั้งหน้าด้านหน้าด้านหลังจริงๆ และได้ประโยชน์เต็มที่และไม่เสียเวลาทำมาหากินของเพื่อนๆนะครับ ผมจะไม่พูดเพื่อมาเสียเวลาการทำมาหากินของเพื่อนๆ ดังนั้นช่อง YouTube นี้มีแต่ของหายากของเก่าของโบราณ มีแต่เนื้อเนื้อไม่มีน้ำนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ เห็นไหมไม่ถึง 5 นาที